การล้างรถในเกมนะครับ ตอนนี้จะมีอยู่ 2 แบบ 1 ก็คือเข้าเครื่องนะครับอัตโนมัติกับ 2 ใช้สายยางฉีดนะครับ ใครที่เพิ่งเล่นนะครับ เส้นทาง ของเราเนี่ยมันจะสั้นเกินไปนะครับ 71 กิโลเมตร มันจะไม่มีที่ล้างรถนะครับ จะต้องเกิน 100 กิโลเมตรขึ้นไปนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่เพิ่งเล่น ให้เราไปล้างที่โหมดออนไลน์นะครับ งานในออนไลน์นะครับ จะงานไหนก็ได้เนาะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีปั๊มน้ำมันกับจุดพักรถหมดเลยนะครับ ขอเป็นงานที่เกิน 100 กิโลขึ้นไป นี่คือแบบแรกนะครับ สามารถหาได้จากงานที่มันเกิน 100 กิโลขึ้นไป แต่ว่าแบบที่2เนี่ยที่ใช้สายยางฉีดนะครับ จะมีเฉพาะโหมดเล่นคนเดียวเท่านั้นนะ ปัญหาคือผู้เล่นใหม่นะครับ แบบผมเนี่ย ไม่มีงานนะครับเกิน 100K ไม่มีงานเกิน 100 กิโลนะครับ 71 กิโลนะครับ ไม่มีจุดพักรถ เพราะว่าสายยางฉีดเนี่ยต้องใช้จุดพักรถนะครับ ปั๊มใช้ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นนะผมจะแบ่งออกเป็น 2 กรณีแล้วกัน กรณีแรกก็คือเรามีทองในการปลดล็อกเมือง ถ้าเราจะเน้นเปิดเมืองนะครับ ให้เปิดเมืองที่มันมีประโยชน์แบบนี้นะ ก็คือผู้โดยสารเยอะนะครับ พัทยาใช้เท่าไหร่ 85 มันจะไกลไปไหม ไม่เป็นไรนะครับ เราเอาแค่จุดพักรถก็พอเนาะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวส่วนวิธีหาเงินกับหาทองเนี่ย ผมจะทำคลิปอีกที ข้างหน้าเป็นปั๊มน้ำมันนะครับ ใช้ไม่ได้นะ การล้างรถด้วยสายยางเนี่ยจะต้องเป็น จุดพักรถนะครับ ที่เราจอดกินข้าว เราก็เจอจุดพักรถแล้วนะครับ ให้เราขับเข้าไปจอดเหมือนเราจอดกินข้าวนะครับ
Dear passengers, our driver announced a 30-minute break.
แล้ว สังเกต ทางด้านขวามือนะครับ ข้างล่างกล้องถ่าย
Please your seat at the end of your break.
รูป จะมี ที่ฉีดน้ำ กดเข้าไป ต่อไปนะครับเราจะมาดูกรณีที่ไม่มีทองในการปลดล็อกเมือง แต่ว่าอยากล้างรถนะครับ ให้เราแตะตรงนี้ก่อน แตะตรงนี้นะครับที่เราจะสร้างเส้นทาง จากนั้นให้เราแตะตรงนี้นะครับ ให้มันขึ้นหน้าแบบนี้ นะครับถ้ามันเป็นหน้านี้ ให้เราแตะขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ จากนั้นไปที่ออนไลน์ แล้วก็เลือกงานสักงานหนึ่งนะครับ จากนั้นมันจะขึ้นหน้าแบบนี้นะครับต้องขึ้นหน้าแบบนี้นะ ไม่ใช่หน้าที่เป็นราคาตั๋วนะครับ พอขึ้นหน้าแบบนี้ปุ๊บให้เรากดตรงนี้นะครับ1แล้วก็กดอีกรอบหนึ่ง จากนั้นกดเลือก แบบนี้นะครับ1,000 กว่ากิโลเลยเหรอ แล้วก็กดกลับ จากนั้นไปที่หน้าเล่นคนเดียว กดสร้างเส้นทาง นี่ก็คือ2เมืองที่เราเลือกเมื่อกี้นะครับเราสามารถ เอาเมืองจากออนไลน์เนี่ยมาขับในออฟไลน์ได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องเปิดเมือง ก็คือเอาเมืองของคนอื่นมาเล่นออฟไลน์ได้นะครับ
Dear passengers, our driver announced a 30-minute break. Please your seats at the end of your break.
นี่ก็จะเป็นวิธีการล้างรถนะครับทั้ง2แบบ สุดท้ายนะครับถ้าใครที่ขี้เกียจล้างรถนะครับแต่ก็ไม่อยากให้รถเปื้อน กดที่ฟันเฟืองนะครับ ปรับตรงนี้เป็นมีเดียม รถจะขาวสะอาดนะครับไม่มีวันเปื้อนเลย แล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า